สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ
ยายแอนตี้มาแล้วค่ะ
ยายแอนตี้เป็นอะไรอ่ะตาเป็นต้อเหรอ ฮะ
วันนี้วันติดขายลอตเตอรี่งวดสุดท้าย
อ๋อวันนี้มาไหว้ศาลเจ้าพ่อสำเร็จขออะไรคะ
ขอให้ถูกหวย
<laughs> ชีวิตหมกมุ่นไปเปล่าคะ แล้วก็วันนี้ได้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วย อ้อนหลานให้พามาไหว้ นี่ได้เจิมหน้าผากด้วยเนาะ
โอ้ดีมากเลย
ฮะ ยายระวังตกกระได
ช่วยกันเลยนะเนี่ยถ้าตกไปนะ
วันนี้ยายไม่เป็นอาหมวยแล้วเหรอ ปล่อยให้หลานเป็นอาหมวยอยู่คนเดียว ลมเย็นเนาะ ที่นี่จะเป็นที่ศรัทธาของคนบ้านแพ้วเนาะอยากขออะไรก็จะมาที่นี่กัน
ใช่ สำเร็จจริงๆเนาะ
สำเร็จจริงๆ อันนี้มีวัตถุมงคลใช่ปะ
ใช่
จะเป็นเหมือนของจีนๆเนาะ คนก็จะมากันเรื่อยๆ ปะยายขึ้นรถ
เดี๋ยวยายจะไปขึ้นข้างนู้นหลานนั่นแหละขับ
ก็ไปสิ รีโมทหลานไม่มีคันนี้อะยาย
ปอดรถสักทีสิ
ยายนั่งกระบะไปก่อนยายเดี๋ยวรอให้ยายถูกหวยก่อนนะ ยายถูกหวยยายซื้อเลยนะ BM อ่ะ
โอ้ ยอย่าพูดบ่อย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันขึ้น
ยายถือก่อน
เราแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ไปฝากตา ตาอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ยายนี่ห่วงตาเนาะ แล้วยายจะมาทำไมเนี่ยยายก็อยู่กับตาดิพูดเดี๋ยวตบ อันนี้กลับทางเดิมไปออก
ใช่
ข้างโรงพยาบาลเหรอ
ออกข้างโรงพยาบาลแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับรถ
โอ้โหยาย
น้องหาย
อย่างนี้ หลานก็ต้องวกรถไปส่งยายที่ร้านนะดิ
หรือว่า
กลางซอยโอ้โหแต่เดินไปก็ไกลเนาะ
ใจร้ายใช่ไหม เดินไปก็ได้
ให้พจน์ขับรถมาพจน์ก็คงไม่ขับเนาะ ยายถือไว้ก่อนยายจะรู้ว่ามันเมื่อยแค่ไหน วันนี้ยายไม่มีมุกเลยอะยาย
ง่วงนอน กินอิ่มเคี้ยวหมากแล้วยายก็ง่วงแล้ว
ยาย จะง่วงไม่ได้นะ เดี๋ยวยายขอพรไม่ประสบความสำเร็จนะ เข้าใจไหม
ปกติจะออกเลยแดดตกลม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 แล้วยายก็จะออกแล้วนี่แดดแรงเกิน
เฮ้ยยายขออนุญาตถอดแมสนะยายไม่ไหว
เออใช่หายใจไม่ออก
ร้อน
โอ้ย แก่แล้วอย่างเงี้ยแหละ ฟันเฟินตาเตอไม่ค่อยดี
เดี๋ยวบอกข่าวดีให้นะมองเห็นหลังที่ไหนนะยายไม่ดูกล้องเลย เดี๋ยวบอกข่าวดีนะคะวันนี้ปูไปตรวจตามา สรุป ไม่เป็นต้อนะคะต้อหินไม่มี
อ้าว ไอ้หลานบ้าเอาตาเราไปตรวจ
ตาอันเบิ่มเลยหลานแอบจับมาเนอะ หลานแอบจับของตามาโอ้ my god มันเป็นอย่างนี้นี่เอง สิ่งที่เราไม่เคยเห็น มันอลังการมากเลยยาย
แล้วเองจะรู้ว่านรกมีจริง
นรกตรงไหนอ่ะ บอกให้รู้บ้าง จะได้ไม่เข้าไปเฉียด ฮะ มันเป็นยังไงอย่ามาหลอก เก็บของดีไว้กินคนเดียวดิดูกล้อง
มันลุกมันไข่
ทำไม ยายนั่งแบบนั้น
รักแร้
ฮะ
เปียก
ทำอย่างกับนั่งเล่นเครื่องเล่นเสียวๆ
รักแร้เปียก
โอ๊ยเหม็นนะยาย โอ้โหยายทำอะไรเนี่ยยายมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
แล้วยายใหญ่ด้วย
เออปุ๊กก็เป็นนะเวลานั่งรถคนเดียวนะกูเลิกพุงหมดอะ แมงพุงเพิงเปียกหมด ถ้าใส่แขนกุดมานี่สบายเลยนะ
เนอะใช่ไม่เคยจะใส่แขนกุด
ตอนนี้ใส่ไม่ได้ยายร้านแว็กปิด
นี่ไง
ขนจักรแร้ยาว
ห่อหมก
พอหมอขอละ10 บาท
ใส่ไส้ ใส่ไส้